สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเรียกว่าเป็นข่าวดีสุดๆของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเลยนะครับ เรือปิดดีลกวาดิโอเรียบร้อยที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์บินสื่อดังเยอรมันรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางด้านยอตโก้กวาดิโอกับทางด้านแอร์เบไลป์ซิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสนนราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ และล่าสุดนะครับยอตโก้กวาดิโอก็ถูกถอดชื่อจากเกมกระชับมิตรของไลป์ซิกที่จะเจอทางด้านแซงทริยองจากลีกเอิงนะครับ และอันกรีนิเคอร์นะครับ การย้ายไปที่แมนซิตี้นะครับจะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้าในขณะที่ทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนก็รายงานเพิ่มเติมว่ากวาดิโอจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับแมนซิตี้ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับเรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยของจริงนะครับ ทางด้านยอตโก้กวาดิโอกว่าจะมาแมนเชสเตอร์ซิตี้และกว่าจะตกลงกันได้นะครับระหว่างสโมสรไลป์ซิกกับทางด้านแมนซิตี้ของเรานะครับ เราจะได้เห็นกองหลังอีกหนึ่งคนเข้ามาเล่นในแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ Welcome to Manchester City ยอตโก้กวาดิโอ มาดูข่าวที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับ กูรูฟันธงเคนเหนือกว่าฮาแลนด์พร้อมยิงแซงคว้าดาวซัลโวซีซั่นหน้าพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะของอาร์เซนอลออกโรงแสดงทัศนะถึงนักเตะที่จะคว้ารางวัลดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าโดยเขาเชื่อว่าเออร์ลิงฮาแลนด์จะรักษาตำแหน่งเอาไว้ไม่ได้และจะพลาดโอกาสให้แฮร์รี่เคนแทนเขาได้กล่าวว่าผมมองว่าแฮร์รี่เคนจะได้รองเท้าทองคำของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้า ฮาแลนด์ยิงประตูไม่ได้มากเมื่อท้ายซีซั่นก่อนไม่ใช่หรือ สถิติของแฮร์รี่เคนน่าทึ่งเขายิงได้สามสิบประตูเมื่อซีซั่นที่แล้วโดยไม่มีเกมที่ยิงได้สี่ประตูเลยเขาวิเศษมาก ตามมุมมองของผมและหากเขาย้ายไปแมนยูผมไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมเขาจะไม่ได้รางวัลรองเท้าทองคำ นักเตะอย่างดาวิดนูนเยสและอเล็กซานเดอร์อิซักไม่ได้เล่นทุกเกมเช่นกันกับฮูเลียนอัลวาเรสก็ด้วยที่เป็นนักเตะชั้นยอดเขาจะยิงแฮตทริกได้ทุกเกมหากเขาเล่นได้อย่างสม่ำเสมอและเขาจะเป็นตัวจริงของแทบทุกทีมในลีกยุโรป คุณมีกองหน้ามากมายที่ยิงได้สิบห้าประตูในพรีเมียร์ลีกแต่มันไม่ทำให้คุณได้รองเท้าทองคำ คุณต้องได้เล่นแทบทุกเกมในพรีเมียร์ลีกเพื่อคว้ารองเท้าทองคำและเคนน่าจะมีโอกาสที่สุดผมมองว่าเขาจะเอาชนะคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้า เพอร์เมอร์สันนะครับก็ออกมาแสดงทัศนคตินะครับว่าซีซั่นหน้านะครับแฮร์รี่เคนจะคว้ารองเท้าทองคำแทนที่ของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าแฮร์รี่เคนก็ถือว่าเป็นนักเตะที่สุดยอดคนหนึ่งเลยนะครับที่สามารถยิงได้ถึงสามสิบประตู ในพรีเมียร์ลีกนะครับ มาดูข่าวที่ สาม กันต่อ เรือเปิดกว้างพร้อมขายฟิลิป แต่นักเตะปฏิเสธย้าย ขอโอกาสสู้ต่ออีกปี แซมลี นักข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic รายงานว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้และเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่ประทับใจฟอร์มของเควินฟิลิป หลังจากซื้อมาจากลีดยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยราคา สิบสอง ล้านปอนด์กับการเล่น สิบสอง เดือนที่ผ่านมา และพร้อมขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ การมาถึงของมาเตโอโควาซิชที่สามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับ นั่นทำให้มองว่าโอกาสของฟิลิปน้อยลงด้วย บวกกับเขายังไม่สามารถแบ่งเบาภาระของโรดี้ได้อย่างแท้จริง โดยทางด้านฟิลิปได้รับความสนใจจากหลายสโมสร รวมถึงนิวคาสเซิลและเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่จะขอซื้อต่อ แต่เจ้าตัวบอกปัด ด้วยการขอสู้ต่อที่เอติฮัดสเตเดียมและขอพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในฤดูกาลหน้า สู้ๆนะครับคาวินฟิลิป มาดูข่าวที่ สี่ กันต่อเลยนะครับ บาร์ซ่าเอาจริงเตรียมยื่นข้อเสนอซื้อคันเซโลแล้วฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าว tier หนึ่งรายงานว่าบาร์ซ่าเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อเจ้าคันเซโลกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว เนื่องจากว่าบาร์เซโลนาได้เงินจากการขายอุสมันเดเบเล่มาเป็นทุนในการเสริมแบ็คขวา และหากยื่นข้อเสนอเข้ามาจริง ก็มีโอกาสที่จะสมหวังเพราะซิตี้เองนะครับก็แสดงเจตจำนงแล้วว่าไม่มีแผนจะเก็บคันเซโลไว้ในฤดูกาลที่จะมาถึง มาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันเลยดีกว่านะครับฮอดสันเล้าบอร์ดพาเลตขวางเรือตามตื้อโอริเซ่ทุกทาง รอยฮอดสันกุนซือของคริสตัลพาเลซกระตุ้นฝ่ายบริหารจริงจังในการรักษาศักยภาพความแข็งแกร่งของขุมกำลังให้มากกว่านี้ อย่างกรณีไมเคิลโอริเซ่ที่โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้เที่ยวไล่เที่ยวสื่อทุกวัน เพื่อเป็นตัวแทนริยาดมาเลสแต่ฮอดสันบอกว่าหากทำได้ก็อยากเก็บไว้ เรามีสองผู้เล่นปีกที่แสนโดดเด่น ซึ่งน่าจะอยู่ระดับเกือบดีที่สุดของลีกไมเคิลโอริเซ่ข้างขวาและวินฟรีดซาฮาข้างซ้าย ตอนนี้เราไม่มีวินฟรีดอีกต่อไปแม้กระทั่งอนาคต ไมเคิลก็ไม่แน่นอน เพราะมีสโมสรใหญ่ตามจีบเขาอยู่ ที่เราทำได้คือลงมือสู้เอาให้แน่ใจว่าโอริเซ่จะอยู่กับเราต่อไป นี่ก็คือทางด้านข่าวของไมเคิลโอริเซ่นะครับ ก็รอยฮัตสันเป็นกุนซือของทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับ ก็บอกทางบอร์ดบริหารนะครับว่าให้จริงจังในการรักษาปีกอีกคนหนึ่งก็คือทางด้านไมเคิลโอริเซ่เอาไว้ แม้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะตามตอแยขนาดไหนก็ตามก็ขอให้เก็บนักเตะรายนี้ไว้ เพราะว่าเป็นขุมกำลังสำคัญคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ